แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก DAIWA MagForce MA สิบ สอง บี นะครับ MagForce MA สิบ สอง บี รายการนี้หมุนขวานะครับผม หมุนขวารอบประมาณห้านะครับห้าต่อหนึ่ง ประมาณห้าต่อหนึ่ง body เป็นกาไฟนะครับ กาไฟทั้งตัวนะ เปิดหน้ารอกกดกลางนะครับ กดกลางแบบนี้นะ รอกหมุนไม่ลื่นมากเท่าไหร่นะครับ มีปรับหน่วงด้านข้างนะครับ คอน spool ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ถอด ถอดอ่าถอดดุน spool นะครับน็อตสองตัวนะครับ ซ้ายขวานี่นะฮะ หนึ่งสองตรงนี้นะครับสองตัวแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับเบรก นะครับ ก็ระบบเบรกก็ยังแน่นอยู่นะครับผมนะครับรอกก็ พร้อมใช้งานนะ ถ้าอยากได้ลื่นๆก็แนะนำให้ถอดล้างนะครับ ถอดล้างหยอดน้ำมันเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ service นะครับ พวกนี้ดูแลง่ายนะครับ ดูแลไม่เยอะนะครับ ผมดูแลง่ายมากนะครับ เปิดออกมาไม่มีอะไรก็หยอดน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ง่ายๆนะ ก็ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ ถอดฝั่งนี้ผมจะถอดให้ดูนะครับ นี่ฮะนะครับ หน่วงเป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ ถอด แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ใส่คืนที่เดิม แล้วก็หมุนน็อตสองตัว เรียบร้อยครับผม อ่า พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ริ้วรอยก็พอสมควรนะครับ ริ้วรอยมีพอสมควร แต่รอกก็ใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาใดๆ